สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ Arisa นะคะ จะพาทุกท่านมาประกอบตู้เก็บของนะคะ ที่เราไปซื้อคลิปที่แล้ว อันนี้เป็นตู้อันเล็กนะคะ จะเอาเก็บไว้พวกขยะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้องแยกขยะต่างๆค่ะ เลยต้องมีตู้เลยคิดว่าจะเอาตู้ไว้ตรงหน้าต่างที่เห็นนะคะ วันนี้สามีก็ประกอบเองนะคะ ส่วนอันอันใหญ่นะคะ จะมีช่างเอามาติดตั้งให้ค่ะ แต่อันเล็กเราก็ทำเองประหยัดค่าติดตั้งนะคะ ตู้อันใหญ่ที่เห็นในคลิปครั้งที่แล้ว ถ้าเขาเดือนหน้านะคะ เขาจะเอามาค่าติดตั้งก็ประมาณ สามหมื่น เยนค่ะ รวมแล้วก็ค่าเทปูนข้างล่างอีกหมื่นกว่านะคะวันนี้งานในบ้านของเราก็มีเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ก็แยกหน้าที่กันนะคะ ตอนนี้พ่อปู่กำลังไถดินค่ะ ส่วนลูกสาวนะคะ เพราะมันเป็นวันหยุดนะคะ ตอนที่ถ่ายคลิป ลูกสาวก็อยู่ในบ้าน ให้ดูการ์ตูนก่อน ระหว่างที่เราประกอบตู้นะคะ ส่วนคุณย่าก็กำลังเก็บผักเอาไปขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่า Arisa ทำไม่ทันนะคะ คนเดียว แล้วก็ต้องช่วยสามียกตู้ด้วยนะคะ พอเสร็จประกอบตู้ Arisa จะต้องไปทำปลูกผักนะคะ แล้วก็รดน้ำ เอาหญ้าออกด้วยค่ะ จริงๆวันนี้นะคะ เป็นวันพ่อสะ วันพ่อญี่ปุ่นหรือว่าวันพ่อสากลนะคะ วันที่ถ่ายคลิปนะคะ อาจจะไม่ตรงกับวันที่ปล่อยคลิปค่ะ เพราะว่าช่วงนี้งานสวนยุ่งมาก ลงคลิปอาจจะไม่ตรงเวลานะคะ ทีนี้ก็วันนี้นะคะ มีตั้งใจว่าเดี๋ยวประกอบตู้เสร็จทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เคลียร์ต้นไม้ ก็จะออกไปซื้อของว่าจะซื้อ อ่าขนมเค้กหรือว่าเป็นเครื่องดื่มมาให้คุณพ่อนะคะ ก็ให้ก่อนหน้านี้หนึ่งวันแล้วก็กินเลี้ยงที่บ้านพ่อแม่สามีค่ะ เลี้ยงให้กับวันพ่อก็คืออ่าคุณปู่ของลูกสาวนะคะ ทีนี้ก็วันนี้ก็เราก็จะอยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ วันครอบครัวเนาะ ก็วันนี้คิดว่าจะกินข้าวหน้าบ้านค่ะ ก็ง่ายๆทำแบบอาหารแล้วก็ไปนั่งดื่มอะไรหน้าบ้านนะคะ ก็ชมบรรยากาศในสวนไปด้วยกัน แล้วก็กำลังไถดินนะคะ คุณปู่กำลังไถดิน แล้วก็วันนี้คุณปู่จะต้องไปไถดินให้คนข้างบ้านด้วยค่ะ พอดีว่าคนคุณลุงข้างบ้านค่ะ เขาไม่สบาย เขาไถดินไม่ได้ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ คุณปู่ก็เลยจะไปช่วยไถดินค่ะ ทำไมนี่ไคชะ จะทำคาเรไลท์ค่ะ หรือว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่น อันนี้คือมันฝรั่งที่เราปลูกเองนะคะ แต่ว่ายังเก็บไม่หมดค่ะ เดี๋ยวถ้าตอนเก็บหมดนะคะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมนะคะ พอดีว่าตอนที่เก็บนะคะ มันร้อนแล้วก็ตั้งกล้องไม่ได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวยังเก็บไม่หมดค่ะ ยังมีอีกสองแปลงนะคะ เดี๋ยวตอนตอนเก็บนะคะ จะถ่ายคลิปให้ดู วันนี้ก็จะทำแกงกะหรี่ในอาหารเย็นค่ะ เก่งมากเลย ส่วนข้าวเย็นวันนี้ก็จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ หรือว่าคาเรไลนั่นเองนะคะ คาเรไลก็จะมีหอมหัวใหญ่มันฝรั่งจากสวนของเราหอมหัวใหญ่ ที่เราปลูกค่ะ ตอนนี้ก็เก็บมากินได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้เนื้อหรือว่าเนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์ตามชอบ ใครที่ไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่แครอทมันฝรั่งลงไป ต้มนะคะ พอเดือดเราค่อยใส่หมูลงไป ถ้าทุกอย่างสุกแล้วเราจะใส่ก้อนผงกะหรี่ลงไปนะคะ นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ Arisa Lifestyle in Japan นะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงกลางคืนก็จะเป็นเสียงเขียดเสียงกบนะคะ ถ้าหลังจากที่กบไม่ร้องแล้วก็จะมีจักจั่นนะคะ จักจั่นร้องนะคะ รอตามชมนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเราก็จะได้ชมหิมะนะคะ หิมะกันนะคะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รอชมนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนหน้าร้อนนะคะ ก็ ติดตามชมเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆใน YouTube ทุกท่านนะคะ รวมถึง เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมที่ชม YouTube ด้วยนะคะ พบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ